สำหรับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จฟังนะคะอันนี้เป็นเรื่องของใจและเป็นเรื่องของแล้วแต่คุณ เรื่องนี้ค่ะทั้งหมดนี้จริงๆแล้วถ้าคุณนะคะไปอ่านหนังสือเล่มนึง เขาจะบอกว่ามหาเศรษฐีใช้วิธีการปฏิบัติยี่สิบเอ็ดข้อ ยี่สิบเอ็ดข้อในการเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ยากจนเป็นมหาเศรษฐีคุณรู้ไหมว่าต่างประเทศนะคะประเทศอังกฤษนะคะประเทศอังกฤษอะค่ะ ในวันที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับ กฎของการเปลี่ยนเซลล์ในสมอง สามารถเปลี่ยนคนนะคะมีเงินประมาณหลักล้านขึ้นนะคะอันนี้เขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเขาเก็บสถิติ เขาเก็บสถิติจากคนที่ไปเรียนรู้เรื่องนี้แล้วใช้กฎข้อนี้แล้วใช้กฎนี้ยี่สิบเอ็ดข้อ แล้วภายในห้าปีอันนี้เรื่องจริงนะคะอันนี้มันนี้ไม่ขี้โม้มีหนังสือยืนยันนะคะ เขาใช้เวลาห้าปีในการพิสูจน์ค่ะว่ามันจริงไหมถ้าเราเชื่อแบบนี้ยี่สิบเอ็ดข้อภายในห้าปี ทุกคนจะมีเงินหลักล้านโอ้แม่เจ้า หลายคนตื่นเต้น นะคะคุณคะก่อนที่คุณจะมาตื่นเต้นหรือตื่นรู้อะไรก็ตาม ครูทำมาแปดปี แต่ไม่ใช่ว่าเชื่อตั้งแต่แปดปีที่แล้วไม่ใช่ รู้จริงๆเข้าลึกเข้าเนื้อเข้าสันในจริงๆก็ประมาณหกปีที่ผ่านมา ห้าหก ปีที่ผ่านมา ที่เชื่อจริงทำจริงลงมือจริงเข้มข้นกับมัน แต่จริงๆครูรู้ทฤษฎีนี้มาแปดปีแล้วค่ะตั้งแต่ครูเริ่มที่จะเข้าลงคอร์สนะคะวันนี้ครูเอาเรื่องนี้มาให้คุณเพราะอะไรเพราะมันเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยที่เราทุกคนสามารถทำไปพร้อมกันได้เป็นของขวัญชิ้นโบแดงที่ครูจะให้คุณนะคะอ่ะใครอยากจดจดใครไม่อยากจดก็ไม่ต้องจดดูนะคะคนขี้เกียจอย่างครูยังมีโพยนะคะ นะคะ อ่ะ ข้อแรกนะจ๊ะให้ทบทวนนะในระยะที่คุณหยุดนะคะคุณทบทวนว่าคุณมียี่สิบเอ็ดข้อนี้หรือยังถ้าคุณมีแล้วทำมันอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเข้มข้นห้าปีค่ะมีเงินล้านแน่นอนเพราะคนที่อังกฤษเขาทำแล้วปรากฏว่าคนประเทศเขากี่ล้านคนไม่รู้นะคะที่จับเงินล้านทุกคนนะคะมีผลพิสูจน์มีอะไรของเขาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีเงินหลักสิบล้านร้อยล้านแล้วก็มีหลักพันล้าน นะ